สิบหก ร้อยสี่สิบสี่ หกร้อยสี่สิบแปดคูณสิบสองเข้าไป สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ครับผมเพื่อนๆโอ้โหได้อีกครับโอ้โห หนึ่งพันแปดสิบ ครับแม่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความมันและความบันเทิงเท่านั้น คำพูดอาจจะฉ่อยบ้าง หยาบโลน โปรดเห็นใจ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ให้ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ
สวัสดีครับเฮียเล้งมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับผมเฮียเล้งลาบาดอร์มาแล้ววันนี้นะฮะเฮียก็จะมาเฮงรวยไปกันกับเกม Ganesha Fortune นะฮะหรือเกมพระพิฆเนศของเรานั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกติกากันก่อนดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างและนี่คือกติกาเกม Ganesha Fortune ครับผมสัญลักษณ์บางตัวนะครับที่อยู่บนเพลาสอง สาม สี่และห้าอาจจะกินพื้นที่ สองถึงสี่ ช่องและอาจจะมีกรอบสีเงินล้อมรอบนะครับผมในรอบเกมนะครับหลังจากที่มีสัญลักษณ์ใหม่ตกลงมาสัญลักษณ์ใดก็ตามที่มีกรอบสีเงินที่มีส่วนช่วยในการชนะเงินรางวัลในรอบก่อนหน้าจะถูกแปลงเป็นสัญลักษณ์ที่เลือกไว้แบบสุ่มและมีกรอบสีทองและหากสัญลักษณ์กรอบสีทองนะครับมีส่วนช่วยในการชนะเงินรางวัลในรอบก่อนหน้าจะถูกแปลงเป็นสัญลักษณ์ Y ทันทีฟีเจอร์การหมุนฟรีนะครับเพียงปรากฏสัญลักษณ์ scatter สี่ตัวที่ตำแหน่งใดๆก็ตามนะครับผมจะได้ฟีเจอร์การหมุนฟรีถึงแปดรอบและส่วนที่เพิ่มเติมมาจะได้ฟีเจอร์การหมุนฟรีเพิ่มอีกอย่างละสองรอบครับผมในระหว่างการหมุนฟรีนะครับเงินรางวัลทั้งหมดจะถูกคูณสามครับผมสัญลักษณ์กรอบทองใดๆก็ตามที่แปลงเป็นสัญลักษณ์ Y จะเผยค่าตัวคูณออกมาเป็นคูณสองคูณสามและคูณสี่ขึ้นอยู่กับว่ามันครอบคลุมกี่ตำแหน่งสัญลักษณ์ครับและเมื่อสัญลักษณ์ Y หนึ่งอันหรือมากกว่านั้นมีตัวคูณรวมอยู่ในการชนะเงินรางวัลเงินรางวัลสำหรับรอบนี้จะถูกคูณเพิ่มด้วยค่าตัวคูณของสัญลักษณ์ Y เพิ่มเติมจากตัวคูณคูณสามสำหรับเงินรางวัลทั้งหมดสัญลักษณ์ scatter สี่ตัวที่อยู่ในตำแหน่งใดๆก็ตามระหว่างฟีเจอร์การหมุนฟรีจะมอบรางวัลการหมุนฟรีเพิ่มอีกแปดรอบครับผมและเกมนี้ครับมีการซื้อฟีเจอร์ครับโอเคครับเมื่อทราบกติกากติกาแล้วเฮียเล้งขอพาไปเฮงกันดีกว่าครับพร้อมแล้วกดเสียงดังๆฟังให้ชัดครับผมดอกแรกมาโอ้โห scatter โผล่มาเลยเหรอ <laughs> มาโอ้โห scatter เข้าตั้งแต่โอ้โหเข้าตั้งแต่ spin แรกเลยเหรอเนี่ยอ่ะกดเริ่มเลยฮะมาดูกันครับแหมมันคูณสามเลยนะถ้าเกิดเราเข้า scatter เนี่ยเข้า free spin เนี่ยแต่ยังไม่คูณให้เว้ยเอ้ยมาแล้วเออได้เท่าไหร่เอ่ยร้อยร้อยยี่สิบหกร้อยสี่สิบสี่หกร้อยสี่สิบแปดคูณสิบสองเข้าไป สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ครับผมเพื่อนๆโอ้โหได้อีกครับสามโอ้โหหนึ่งพันแปดสิบครับแม่ เมื่อกี้มันรวมกันเกือบ สามพัน กว่าแล้วนะอืมได้ไปเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้ครับผมรวมกันได้ทั้งหมดเมื่อกี้ สามพัน กว่านะ สามพัน กว่า สามพัน กว่าจะถึง สี่พัน หรือเปล่าแต่จำได้ว่า สามพัน กว่า โอ้โหรักแท้มันหายากครับแต่รักชั่วคราวแค่พันห้าครับเรามีตังก็พอครับไปหารักชั่วคราวก่อนก็พอ <laughs> ถึงเท่าไหร่ สี่พันมั้ยเนี่ยถึงสี่นั่นไงบอกแล้วถึง สี่พัน ครับ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทครับแม่ได้รางวัลก้อนโตกันเลยทีเดียวครับผมแม่เปิดมาตั้งแต่ต้นเกมกะให้ไม่ต้องรุ้นกันเลยนะครับแม่ได้มาเจ็ดสิบสองบาทครับผมไม่เป็นไรครับหมุนต่อครับมืด ตีได้มาอีกสามสิบหกบาทหกร้อยสี่สิบแปดบาทโอ้โหเอาอะไรมารวยกันเนี่ยมามันหมานจริงๆเลยรอบนี้ครับผมมาอีกครับหมุนไปอีก ได้อีกเท่าไหร่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทมันคูณสามไปอีกห้าร้อยสี่สิบบาทแหม โอ้โหหกร้อยห้าสิบเจ็ดบาทครับเข้า free spin นี่เฮียอะไรอย่างชอบเลยมันคูณสามเลยนะเพื่อนๆคูณสามโดยไม่ต้อง combo อ่ะโอ้โหได้มาอีกเจ็ดร้อยยี่สิบบาทมันถึง ห้าพัน ยังเนี่ยผมว่าครึ่งหมื่นไปแล้วนะตอนนี้เอออีกแปดร้อยแปดสิบสองบาทครับ <laughs> เข้า free spin ช่วงนี้มันดีเหลือเกินโอ้โห เกินเกินคาดเกินคาด หกพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บาทเนี่ยโอ้โหเป็นไงครับเพื่อนๆเฮงตั้งแต่ต้นเกมแบบนี้เดี๋ยวเฮียขอไปใช้เงินก่อนนะครับใครที่ชอบเฮียเล้งเนี่ยก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่องเฮียเล้งลาบราดอร์ด้วยแล้วกันนะครับผมและที่แน่ๆฮะสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่เฮียจะลงนั่นเองนะครับผมและใครอยากให้เฮียเล่นเกมอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาดูครับผมแล้วเฮียจะไปเล่นครับผมเดี๋ยวส่วนวันนี้นะฮะเฮียขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย